จะขอคัดสำเนาโฉนดข้ามท้องที่ได้หรือไม่ คำตอบก็คือทำได้ครับ ปกติแล้วการขอคัดสำเนาโฉนดข้ามเขตเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ แต่เพิ่งมาทำได้เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ตั้งแต่มีโควิดนะครับ วิธีการก็คือเราพกบัตรประจำตัวประชาชนไปขอคัดสำเนาโฉนดเหมือนเดิมเลย แต่ว่าไปขอบอกเขาว่า บอกเจ้าหน้าที่ว่าขอทำ Landsfax ครับ โดยการบอกตำแหน่งที่ตั้งของที่ดินที่เราต้องการจะทำ Landsfax เช่น คุณอยู่กรุงเทพนะครับ คุณไปสำนักงานเขตของคุณ แล้วก็บอกว่าต้องการคัดสำเนาโฉนดที่ดินในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ เลขที่โฉนด 1234 แล้วเขาก็จะยื่นเรื่องไปทางสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ให้เรา และรอให้ทางเชียงใหม่เนี่ยดำเนินเรื่องและส่งแฟกซ์กลับคืนมาครับ ซึ่งจะใช้เวลานานหน่อยประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็สรุปแล้วว่า ถ่ายสำเนาโฉนดนะครับ คัดสำเนาโฉนดข้ามท้องที่ได้ครับ ลองไปทำดูนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ